วันนี้คุณสามีอยากกินไก่ เค เอฟ ซี ค่ะ ในช่วงเวลาประมาณบ่ายสองนะคะ เป็นอาหารเช้าบวกเที่ยงของคุณสามี ก็จัดไปเลยไก่ เค เอฟ ซี หนึ่งชุดค่ะ ระหว่างที่คุณสามีกินไก่ เค เอฟ ซี แล้วก็ไปเดินช้อปปิ้งได้ชุดนอนมาสามชุดนะคะ หลังจากกิน เค เอฟ ซี เสร็จแล้วก็มีคุยงานให้คำปรึกษานะคะ ระหว่างที่คุณสามีทำงานเราก็นั่งเล่นรอไปค่ะ หลังจากกิน เค เอฟ ซี เสร็จแล้วนึกถึงลูกชายนะคะ ก็จัดอีกหนึ่งชุดไปฝากลูกชายค่ะ ของเราก็มัทฉะลาเต้นะคะ คุณสามีก็ black coffee น้ำผึ้งมะนาวนะคะ ประมาณทุ่มครึ่งค่ะ พากงมากินซุกี้ เอ็ม เค ที่โลตัสหนองบัวลำพูอีกเช่นเคยค่ะ พรุ่งนี้เราจะเดินทางมาหาลูกสาวนะคะ ไม่ได้อยู่กับอากงหลายวัน ก็เลยพาอากงมากินอาหารเย็นที่ เอ็ม เค ซุกี้นะคะ ส่วนเราทานอาหารเย็นมาแล้วค่ะ เราจะพยายามทานอาหารเย็นก่อน หกโมงเย็น เราจึงทานแค่เกี๊ยวนิดหน่อยเองค่ะ อากงนี่อายุ แปดสิบแปด ปีแล้วนะคะ สุขภาพร่างกายก็จะไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ แต่ก็ไม่มีโรคประจำตัวใดๆนะคะ ก็จะมีเดินไม่ค่อยคล่องตัว แล้วก็เรื่องของการได้ยินนะคะ ก็จะไม่ค่อยชัด จึงใช้เครื่องช่วยฟังค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ออกจากโลตัสก็จะประมาณเกือบสองทุ่มกว่าๆนะคะ พาอากงมาส่งที่บ้านค่ะ นี่คือบรรยากาศค่ำคืนของจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ ถึงบ้านอากงแล้วค่ะ ก็ส่งอากงเข้าบ้านนะคะ เปิดประตูให้อากงดูความเรียบร้อยของอากง พวกเราจึงออกมาที่อุดรธานีกันต่อค่ะ